สวัสดีค่ะมาพบกับแม่มัดอีกแล้วนะคะนี่เลยนะคะแม่มัดมาทำข่าวนี้กันหน่อยเนาะเพราะว่ามีคนคอมเมนต์เข้ามาถามแม่มัดเยอะมากเกี่ยวกับว่ารัฐบาลสรุปแล้วนะคะรัฐบาลจะจ่ายสามเดือนหรือว่าหกเดือนจะจ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือว่า สามหมื่น บาทนะคะเดี๋ยวมาฟังข่าวนี้กับแม่มัดนะคะถ้าเกิดว่าสมมติรัฐบาลจ่าย สามหมื่น บาทเนี่ยแม่มัดจะรีบนำข่าวดีๆแบบนี้มาแจ้งให้พวกพี่ๆทราบก่อนใครเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ติดตามแม่มัดนะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่มัดด้วยนะคะนี่เลยนะคะธนากรแจ้งค่ะจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทสามเดือนไม่ได้ขยายเป็นหกเดือนแต่อย่างใดนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกันก่อนนะเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูข่าวนี้กับแม่มัดเลยเลขาธิการนะคะเลขานุการค่ะรมวนะคะกระทรวงการคลังกล่าวถึงความคืบหน้ามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทต้องขอทำความเข้าใจว่ารัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยาประชาชนที่ผ่านการคัดกรองเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นจำนวน สาม เดือนนะคะไม่ได้มีการขยายเวลาเป็นหกเดือน แต่อย่างใดตัวเลขหกเดือนนะคะเป็นการวางกรอบระยะเวลางบประมาณโดยประมาณการจ่ายเป็นรายเดือนซึ่งสามารถปรับระยะเวลายืดหยุ่นได้ตามสถานการณ์ภายใต้กรอบเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทนะคะซึ่งเราไม่ทราบว่าสถานการณ์จะยืดยาวเพียงใดหากสถานการณ์จบเร็วก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นเราได้กันอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก่อนนะคะถ้าเกิดในอนาคตมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ยเป็นสะเป็นสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนอะไรแบบนี้แม่มัดจะรีบมาแจ้งข่าวให้พวกพี่ๆทราบกันเลยซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะแต่ถ้าเกิดมันดียิ่งกว่าถ้าไวรัสตัวนี้นะคะมันหมดออกไปจากประเทศไทยเพราะว่าไวรัสตัวนี้มันอันตรายนะคะอันตรายมากๆถ้าเกิดไปอยู่กับเด็กหรือว่าผู้สูงอายุนะคะแม่มัดก็อยากจะเน้นย้ำตรงนี้ด้วยว่าโอเคตอนนี้ที่รัฐบาลช่วยเหลือเราคือสามเดือนก่อนก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทส่วนที่มีข่าวออกไปนั่นคือข่าวเก่าของวันที่เจ็ดเมษาค่ะก็คือวันที่เจ็ดเมษาเนี่ยมีการทำข่าวออกมาว่ารัฐบาลจะจ่ายให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะจำนวนเก้าล้านคนนะคะจะจ่ายระยะเวลาเป็นเอ่อหกเดือนก็คือ สามหมื่น บาทเลยแต่ว่าพอเวลาเปิดให้ลงทะเบียนนะคะมีการลงทะเบียนถึงสิบหกล้านคนค่ะนะคะมันเลยทำให้การจ่ายเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าและกินเวลาบางคนเนี่ยรอตั้งแต่วันที่เก้าเพิ่งจะได้รับเงินวันนี้พรุ่งนี้นะคะเพราะฉะนั้น แม่มัดเป็นกำลังใจให้ทุกคน สู้ๆนะส่วนใครที่อยู่สายเหลืองหรือว่าสายอะไรก็แล้วแต่สายส้มสาย ฟ้า หรือว่าทบทวนสิทธิ์นำส่งข้อมูลเพิ่มอะไรแบบนี้นะขอให้สู้ๆกันนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าสมมติวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วยังไม่เปลี่ยนแปลงเราสามารถโทรได้นะคะศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งค่ะหนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่นะคะมีปัญหาอะไรโทรถามได้เตรียมหมายเลขบัตรประชาชนไว้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นหน่วยงานนะคะที่ตอบแทนได้หรือว่าใครจะไปติดต่อธนาคารกรุงไทยก็ได้นะที่อยู่ทบทวนสิทธิ์หรือว่าเราจะไปหาสามธนาคารเพื่อติดต่อสอบถามหรือว่าศูนย์ดำรงธรรมก็ได้นะคะตอนนี้รัฐบาลมีให้ การช่วยเหลือเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เข้าใจกันแล้วเนาะว่าเราได้แค่ ห้าพัน บาทคูณ สาม เดือนหรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ข่าวที่ออกมาเป็นข่าวเก่าของ เจ็ด เมษายนถ้าในอนาคตมันมีเพิ่มเป็นเดือนที่สี่ เดือนที่ห้า เดือนที่หก แม่มัดนะคะจะรีบจะรีบนำข่าวนี้นะคะมาบอกพี่ๆเลย เพราะว่าโอ้โหถือว่าเป็นข่าวดีเนาะแต่ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องเข้าใจนะว่าตอนนี้มันเป็นงบประมาณที่เยอะมาก ถ้าในอนาคตมีเพิ่มจริงๆมันก็ดี เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้แค่ ห้าพัน บาทคูณ สาม เดือนเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก่อนนะคะ คลิปนี้แม่มัดมาแจ้งแค่นี้นะคะ ไปแล้วฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แม่มัดด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ